เปรียบเทียบสาร คา ห้า จาก สอง ค่ายดัง ตัว Harmonica และตัว Radiesse แตกต่างกันยังไง วันนี้หมอมาเล่าให้ฟังนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ส่วนประกอบตัว Harmonica นะครับจะมีส่วนผสมของสารไฮยากับสารแคลเซียม ส่วนตัว Radiesse นะครับจะมีส่วนผสมหลักคือสารแคลเซียมเพียงอย่างเดียว เรื่องที่สองเลยนะครับ ตัว Harmonica สามารถยกกระชับผิวได้ทันที เพิ่ม volume ผิวได้เล็กน้อย มีสารแคลเซียมที่สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ส่วนตัว Radiesse จะช่วยในเรื่องฟื้นฟูโครงสร้างผิวในชั้นลึกกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ข้อที่ สาม ตัว Harmonica นะครับจะเน้นฉีดบริเวณโหนกแก้ม แก้มตอบ มุมกรามลงมาถึงบริเวณรอบคาง ส่วนตัว Radiesse นะครับจะฉีดได้บริเวณกรอบหน้าทั้งหมด แก้มตอบ กระตุ้นผิวบริเวณ mid face หน้าแก้ม แก้ไขร่องแก้มและร่องน้ำหมากได้ด้วยครับ ข้อที่ สี่ ตัว Harmonica นะครับฉีด หนึ่ง ครั้งจะเห็นผลลัพธ์ได้นาน หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่งเลยครับ ส่วนตัว Radiesse แนะนำฉีด หนึ่งถึงสาม ครั้ง โดยเว้นระยะห่างแต่ละครั้ง หนึ่งถึงสาม เดือน สามารถคงผลลัพธ์ได้นาน หนึ่งถึงสอง ปีเลยทีเดียว ข้อที่ ห้า นะครับ ตัว Harmonica นะครับจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาหน้าตอบเล็กน้อย รู้สึกว่ากรอบหน้าไม่ชัด อยากเติม volume ในบริเวณผิวที่หย่อนคล้อย ส่วนตัว Radiesse เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวคล้อย ผิวไม่กระชับ โดยที่โครงสร้างหน้าเดิมยังดีอยู่ และต้องการการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเดี่ยวๆ โดยไม่เพิ่ม volume หน้ามากสำหรับใครที่ฟังอยู่นะครับ และกังวลปัญหาผิวไม่กระชับ ผิวหย่อนคล้อย อยากได้กรอบหน้าที่คมชัดขึ้น สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่ Amarante Clinic นะครับ